เออทุกคน
Five, four, three, two.
ว่าแต่แอดมินลืมคิดสิ่ง เฮ้ย ฉากคลาสสิกทุกคน เออช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอ่ะเอออุ้ย แอดมิน อ่า ปักป้าย นี่คือ summer stock now ตอนนี้ เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ย นี่ out of stock ไม่มีแล้วฉันรีบวิ่งไปพักฤดูร้อนแล้วนี่ โอ้ นอนพักแบบชิลๆนั่งฟังเพลงไปแบบเพลินๆโอ้โห นี่ตะลุงต้องขนาดนี้เลยเหรอ แล้วใครจะมาขายผลไม้ให้เราอ่ะคน
Nope.
ใครอะใครจะมาขาย แล้วดูร้านตรงนี้ มีแพ็กเกจเข้ามาใหม่ ทั้งสองอัน มีอันนี้ราคาหนึ่งพันโอ้โห โคตรแพงเลยทุกคน นี่ อันนี้คือผลอันนี้คือสติสถานะใหม่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ทุกคน